ก็ พามาชมนะครับ ถนนเส้นเขมราฐอำนาจนะครับ กำลังขยาย สี่เลนนะครับ ก็เก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ดูไว้เป็นความทรงจำนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ เคย เป็นสองเลนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมไปถึงนู่นนะครับ ถึงตัวเขมราฐเลยนะฮะ ว่าจะใช้เวลาเดินทางกี่นาทีกันแน่นะฮะ ตรงที่ผมอยู่นี่เป็นบ้าน โนนอนามัยนะครับ มุ่งหน้าไปตรงนี้บ้านข้างหน้าก็เป็นบ้านหลักเขตนะครับ ก็สั่นหน่อยนะฮะ <laughs> ยึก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 เลยนะฮะ ก็ใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับสำหรับ ในการขับรถนะฮะ หกสิบเจ็ดสิบนะครับ ถนนเส้นเขมราฐอำนาจเจริญนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้มันถนนหมายเลข อะไรนะฮะ จำไม่จำไม่ได้นะครับสองศูนย์สองหรือว่าอะไรนี่แหละประมาณนี้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะครับ นี่นะฮะ บ้านข้างหน้าก็เป็นบ้านหลักเขตนะครับ บ้านหลักเขต อ๋อเสือนี่ก็มันยืน กลางหนทางนะมึงบักน้อย เอาต้นไม้ออกนะครับเคลียร์ต้นไม้ออกนี่หลงเลยนะครับหลงทางเข้าบ้านเลยนะบางคนนี่ <laughs> มันโล่งนะครับ โล่ง แล้วก็บ้านเฮียเล็กนะครับ สมจิตการค้า แปนเออเติร์ดนะครับ สำหรับถนน ตัวนี้เป็น เส้นมุ่งหน้าไปอำเภอเขมราฐนะครับตัวนี้ เขมราฐครับ พอดีไปทำธุระอยู่ตำบลหนองผือนะครับก็เลย เอาสักหน่อยนะครับ นี่คอนพัทนะครับบริษัทคอนพัทเมื่อก่อนผมเคยทำงานบริษัทคอนพัทนะครับเมื่อกี้นี่ รถสิบล้อที่วิ่งสวนผมเมื่อกี้นี่นะฮะ ขับสิบล้อขับรถ บดล้อเหล็กล้อยางนะครับแมคโครนะครับแต่ก่อน เคยทำนะครับ หรือว่า พี่น้องท่านไหนนะครับอยากให้ผมรีวิวถนนเส้นนี้นะครับ ว่า กรรมวิธีในการทำถนนนี้มันเป็นยังไงนะครับก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมมามาถ่ายนะฮะ ว่าอยากรับชมตรงไหนช่วงไหนนะครับตรงนี้น่าจะ นั่นแหละนะครับตั้งแต่ เริ่มทำเริ่มโครงการก็ตั้งแต่บ้านโชคชัยนะครับ จนถึงโน่น ตอนนี้ก็เชื่อมอยู่ตำบลหนองผือนะครับหนองผือแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับอำเภอปทุมราชนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับปทุมราชวงศานะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าจะให้ผม มาถ่ายช่วงไหนนะครับอยากดูช่วงไหนอยากเก็บช่วงไหนไว้ดูนะครับไว้เป็น ดู เป็นความทรงจำนะครับบันทึกความทรงจำว่า เมื่อก่อนเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ หรือว่าอยากดูรถ เกตรถ บดรถอะไรก็แล้วแต่นะครับแมคโคร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่นะกำลังเริ่มนะครับ นี่นี่เมื่อก่อนผมเคยทำงานบริษัทคอนพัทนะครับ คอนพัท นี่นะฮะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ โฮมัสเอ้ยโกเบโก้นะครับ S S K สองร้อยรุ่นสิบนะครับเมื่อก่อนผมขับรถไถคันนี้นี่ ไปแล้วไม่ทันนะครับ นี่ รถหินก็ออกมานะครับ ข้างในนี้ซอยตรงนี้เป็นเหมืองหินนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ แต่ว่าถนนช่วงนี้ก็เพิ่งทำนะครับนี่ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยน่าจะประมาณเกือบสองปีนี่แหละครับ ยัง วิ่งดีมากนะครับตรงนี้นี่ เรียบมากนะครับ เป็นสองเลนแต่ว่ากว้างมากนะครับตรงนี้นี่ บ้านข้างหน้าก็จะเป็นบ้าน นาว่านะครับนาว่าน้อย ต้นไม้ออกหมดเลยนะครับสำหรับสองข้างทางนะฮะ เพื่อจะขยายให้เป็นถนนสี่เลนนั่นเองนะครับ นี่นะครับบ้านนาว่าน้อยนะฮะ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันนะครับสำหรับงานรถบรรทุกนะฮะ เครื่องจักรหนัก มันจะมีสาม บริษัทนะครับที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ จะมีบริษัท หลักๆเลยนะฮะเป็นบริษัทแม่นะครับก็ เอส เค สเขมราฐนะครับ แล้วก็ อะไรต่อคอนพัทนะครับคอนพัทคอนสตรักชั่นนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อะไรบริษัทหนึ่งเดี๋ยวคุ้นๆนันทพันธ์นะครับเออจำได้แล้วโอ้ ดูซานนะฮะ อันนี้ เดี๋ยววันหลังเจอกันนะครับสำหรับเจ้าดูซานนะครับเดี๋ยวเข้ามารีวิวนะครับวันนี้ รีบนะครับรีบ รีบนะครับ รีวิวกันแบบรีบๆนะ วันหลังเดี๋ยวผมเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะครับสำหรับ หน้างานนะฮะขยายถนนสี่เลนนะครับ เส้นเขมราฐอำนาจเจริญนะครับ เป็นสี่เลนสักทีนะฮะ สัญจรก็จะ สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับถนนสี่เลนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบริษัทแม่เขานะครับ เอส เค สเขมราฐนะฮะ ตรงนี้เป็นสามแยก ไปบุงเขียวนะครับ บุงเขียวไปนู่นนะครับชานุมานดอนตาลแล้วก็มุกดาหารนะครับแยกสำหรับแยกเมื่อกี้ เออมีแคทด้วยนะครับ เห็นแวบๆมาแล้วนะฮะตอนนี้เป็น Next Gen หรือเปล่า แคทนะครับตัวนี้เป็น New Logo นะฮะของบริษัทไหนวะเนี่ย โอ้โหสอเขมราฐนะครับเล่นแคทเลยนะฮะโอ้โห อย่างแจ่มนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมาขออนุญาตทางหัวหน้านะครับหัวหน้าคุมงานนะครับ ถ่ายอยู่นะฮะสำหรับเจ้าแคทนะครับ ตอนนี้เป็น New Logo นะฮะตัวเมื่อกี้นะครับ สำหรับ จุดตรงนี้ก็ บริษัท เอส เค สองเขมราฐนะครับ ขอคึกคักนะครับรถเขาเยอะนะครับรถเยอะ เดินรับงานก็ ทั่วประเทศนะครับรู้สึกว่าสอเขมราฐจะรับทั่วประเทศนะฮะ นี่นะฮะมันก็จะมาจรดตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เสร็จนะครับ ตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะฮะอยากให้ รีวิวตรงไหนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจัดวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งจะจัดการให้นะครับ